โยโยโยบ่าย3 โมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือ LINE แอดของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ VIP ขอบคุณ FCC 777 ครับมาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับแน่นอนไฮไลท์คืนวันนี้ก็เป็นเกมลีกคัพรอบรองชนะเลิศคู่แรกนะครับผมก็เลือกเอามาเป็นคลึงเน้นทีมเดียวครับไปที่เวลา 02:45 นะครับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับอันดับ 4 จากพรีเมียร์ลีกจะเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดทีมอันดับ 4 จากเดอะแชมเปี้ยนชิพสเปอร์เนี่ยรอบที่แล้วนะครับบุกไปชนะสโต๊กซิตี้มาได้3-1นะครับสภาพทีมคืนวันนี้แกเรตเบลกับโจนี่โลเซลโซเนี่ยลงไม่ได้แน่ๆนะครับคาดว่ามูรินโญ่จะจัดเต็มแน่นอนเพราะว่าเดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับปีแอร์ฮอยเบียกคุมตรงกลางครับมุซาซิโซโก้ที่เป็นสำรองในเกมลีกจะกลับมานะครับแนวรุกตองเกียนดอมเบเล่ซนเฮืองมินนะครับรอบที่แล้วเนี่ยเป็นสำรองในรอบ 8 ทีมก็จะกลับมาเป็นตัวจริงเล่นกับแฮร์รี่เคนนะครับที่กำลังท็อปฟอร์มด้วยครับฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดทีมเยือนนี่รอบที่แล้วเปิดบ้านเบียดชนะนิวคาสเซิลมา 1-0 นะครับตัวหลักๆจัดเต็มครับมาเทียสเยนเซ่นนะครับคุมตรงกลางแนวรุกก็มีเซอร์เก้คายอสไบรอันเอ็มรูโมนะครับแล้วก็อีวานโทนี่เป็นตัวหลัก เจอกันมาหนสุดท้ายเนี่ยก็คือเมื่อ 20 ปีก่อนเลยครับปี 2000 แล้วก็ถือว่าเป็นถ้วยใบนี้ด้วยครับเป็นบอลลีกครับปรากฏว่าเกมแรกที่บ้านเบรนท์ฟอร์ดจบ 0-0 นะครับก่อนที่สเปอร์จะมาเปิดบ้านเอาชนะได้ 2-0 นะครับ แน่นอนก่อนเกมท็อตแนมฮอสเปอร์ถูกยกให้เหนือกว่าพอสมควรนะครับอย่าลืมว่าแม้ว่าเบรนท์ฟอร์ดจะดูฟอร์มดีครับชนะมา 4 เกมติดแล้วก็ไม่แพ้มา 16 เกมติดต่อกันในทุกรายการนะครับถือว่าเป็นสถิติที่เหลือเชื่อมากครับพวกเขาเหนียวแน่นมากแล้วก็ฤดูกาลที่แล้วมีลุ้นเลื่อนชั้นขึ้นมาพรีเมียร์ลีกด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับมาตรฐานยังต่างกันมากๆนะครับแล้วอย่าลืมว่ามูรินโญ่นี่เป้าหมายการมาคุมสเปอร์คือการคว้า trophy ให้กับไก่เดือยทองนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาทำไม่ได้นะครับและนี่คือเป้าหมายของโจเซ่มูรินโญ่ดังนั้นดูแล้วเนี่ยแม้ว่าแฮนดิแคป1ลูกจะดูเหมือนกับเยอะไปนะครับแต่ว่าการเชียร์บอลรอบรองชนะเลิศแบบนี้ยังไงก็ต้องอิงท็อตแนมฮอสเปอร์ครับผมมองว่ามูรินโญ่เอาชนะเพื่อเข้ารอบชิงได้แน่อยู่ที่ว่า1ประตูมาแล้วอยู่ที่เบรนท์ฟอร์ดนะครับต้องเปิดเกมแรกแล้วมีโอกาสเข้าทางเกมสวนกลับของสเปอร์อีกครับดังนั้นดูแล้วไม่ต้องคิดเยอะเชียร์ไปที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ1ประตูมีแน่ลุ้นประตูที่2นะครับดังนั้นให้เชียร์ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย